สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเรื่องงานเดินท่อ PE รวมทั้งหมดนี่ 263 ต้น ต่อจากโซนที่ 1 ถัดมาทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นโซน 12 13 ใช้ตัววาล์วไฟฟ้าเนี่ย 2 โซนเพิ่มมา รวมทั้งหมดก็จะเป็น 13 โซน อันนี้จะเป็นร่องสุดท้าย เป็นตัวท่อก็จะเป็นท่อ 6 ขุน แยกเป็น 3 ทางขึ้นไป เป็น HDPE ทั้งหมด ตัวท่อที่แยกก็จะเป็น 6 ขุน ตัวท่อเมนแต่ละร่องก็จะเป็นท่อ 2 นิ้ว ถือขนาด 63 มิล แยกขึ้นไป อันนี้จะเริ่มล้างท่อวันนี้ ต่อทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ก็จะเริ่มล้างท่อ ล้างพวกเศษพลาสติก พวกเศษดินออก อันนี้เป็นแนวด้านหลังสวน แนวกอไผ่ อันนี้ก็เป็นตัว 3 ทางแยกเข้ามา ร่องสุดท้าย พาไปเดินดูท่อเมน เมน 4 นิ้วกับเมน 6 นิ้ว เมนหลักก็จะเป็นเมน 6 นิ้ว เสร็จแล้วก็มาแยกเป็นอีก 2 โซน เมนรองก็จะเป็น 4 นิ้ว อันนี้ก็มีแคมรัดแยก แยกออกไปแต่ละต้น ใช้ท่อ 6 ขุน อันนี้ก็จะตรวจเช็ครอยรั่วต่างๆ แล้วก็ล้างท่อไปด้วย แล้วก็ใส่ หัวสปริงเกอร์ทีหลัง อันนี้เป็นจุดสุดท้ายของเมน4 นิ้ว อันนี้ก็จะเป็น เมน4 นิ้ววิ่งมา พื้นที่ค่อนข้างใหญ่ อันนี้ก็แยกไปเป็นแถว ที่สอง ได้ตรวจสอบความเรียบร้อย ว่า จุดไหนรั่วป่ะถ้ารั่วก็จะแก้ไขเลย ครับตรงนี้ทั้งหมดมีทั้งหมดแล้ว13โซน ก็ใช้ระบบ ตัวตู้ เหมือนเดิมคือขยาย การ ตัวตู้ออกมาเป็นอีก2ตู้เป็นตู้โลล่า control อีก อันนี้เป็นวาล์วไฟฟ้า วาล์วไฟฟ้าก็มีวาล์ว บายพาสตวง อันนี้ท่อเมน6 นิ้ว อันนี้โลล่าก็จะส่งไกลประมาณ 400-500 เมตรได้ อันนี้เป็นเมนแยกเข้าไปแต่ละแถว นี่เป็นดินค่อนข้างจะเป็นดินดาน น่าจะดีกว่าชุดที่ทำมา อันนี้ล้างท่อก่อน ล้างแล้วก็ตรวจเช็ค การรั่ว จากนี้เราส่งที่ 13อันนี้ก็เป็นจุดจ้ำ จากเมนเอา เป็นจุดจ้ำ จากเมนเดิมที่มา ลื่น อันนี้ จุดที่ต่อจากแปลงออกไป